เอานี่ทุกคนดูนี่ นี่คือ คะน้า แล้วก็อันเนี้ยตัดมาจากที่เราไปซื้อมาไม่มีรากด้วย ตัดมาท่อนแค่เนี้ย ปักลงไปในดินไม่ต้องลึกด้วย หรือจะลึกก็ได้แล้วแต่ตามใจชอบ ตัดมา แล้วก็ลำต้นคนคนไหนไม่ชอบกินต้นคะน้าเนี่ย ตัดมาปักเลย มันจะออกมาแบบนี้ให้เราได้กิน ฟรีนะคะสำหรับคนที่ว่างและชอบปลูกต้นไม้ มันจะเป็นอะไรที่น่าสนุกมาก กระถางนี่คือเขาทิ้งนะเขาทิ้งแล้ว กระถางจิ๋วสุดเลย ไปดินนี่ไปหามาแล้วดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ นี่เป็นดินที่ไปหามาตามข้างทางอ่ะ มันจะมีทรายด้วยอ่ะ พูดพืชไม่ค่อยงามหรอก แต่ทำไมคะน้ามันขึ้นก็ไม่รู้ ลองทำดูสนุกดี นี่คือผักสังนะ หรือผักกะสัง มันเป็นวัชพืช นี่ต้นมันจะเป็นแบบ คล้ายๆแบบ ต้นจะใสๆหน่อยอะ ไปหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเลย หรือถามคนที่รู้ก็ได้ เนี่ยเอามาปลูกมันมีวิตามินซี พวกเนี้ยเนี่ยมีอีกต้นหนึ่งแอบอยู่ข้างในเนี่ย เนี่ยมันจะแอบกัน ปลูกปนกันมั่วเลย ไม่รู้มันจะเป็นไงมั่ง ปลูกเล่นๆน่ะ ไม่ได้ปลูกการค้า เนี่ยเห็นไหม เนี่ย อย่ารดน้ำให้โดน โดนไอ้ไอ้ต้นข้างในนะ มันจะ มันจะเน่า เนี่ยแล้วปักลงไปแล้วก็ไม่ค่อยมั่นคงด้วย แต่มันก็ขึ้น คะน้าแข็งแรงนะ แล้วเราซื้อมันก็แพงอ่ะ แล้วยาทั้งนั้นน่ะ แล้วนี่คือวัชพืชไม่มีเลย โชคดีไม่มีวัชพืช ถ้าใครมีวัชพืชก็ต้องหาทางแก้เอาเองนะ เนี่ยไม่ต้องซื้อเลย ปลูกสนุกด้วย นี่คือใบชะพลู เอาก้านมาปักเลย ไม่ต้องมีราก พวกนี้ไม่ต้องมีราก อันนี้ขึ้นเอง ขึ้นเองไม่ถอนทิ้ง เดี๋ยวตัดกินอร่อยด้วย อันนี้ watercress หรือผักน้ำ watercress นี้ ไปขอจากคนข้างบ้าน พอขอเสร็จแล้วล้างกิน ล้างให้สะอาดเลย พวกนี้ต้องล้างมันอยู่กับดินนะ มีทั้งไข่พยาธิและไข่ทากนะ อันตราย อุ้ยล้างหลายน้ำมากอะล้างหลายน้ำเลย แล้วก็จะล้างแบบน้ำผ่านอะเป็นชาติเลยกว่ามันจะเกลี้ยง ล้างในกระมังนี่แหละ แต่สายน้ำหลายๆน้ำ ถ้าใครฉลาดก็แช่เกลือ ซื้อเกลือมาเกลือถูกมาก เกลือแบบในตลาดที่เป็นถุงอะเกลือเม็ดเกลืออะไร หรือน้ำส้มสายชูเป็นกะลอนก็แล้วแต่ แต่อย่าแช่นาน ถ้านานเกินไปผักมันจะสลดและกินไม่อร่อยแล้ว นี่คือใบบัวบก จริงๆเคยเอามาปลูกนะ ซื้อแล้วเอารากมันมาปลูก คือซื้อมากินน่ะ แล้วเอารากมันมาปลูก ปรากฏว่าไม่ค่อยขึ้น โมโหไปซื้อเมล็ดมาโรยไว้ มันมันแอบขึ้น เดี๋ยวพอตัดพวกนี้กินแล้วก็พวกนี้ก็เหลือไว้ อันนี้คือคะน้านะคะ นี่ซื้อมากำละสิบบาท ได้โครงการลุงตู่รัฐคนละครึ่งเหลือห้าบาท แล้วก็ตัดมันมาเลยไม่ต้องมีราก ตัดเป็นต้นๆ จะตัดกี่ท่อนก็ได้แล้วมาปัก ขึ้นแล้วขอโทษ ไม่มียาฆ่าแมลง ปลอดภัย กระถางนี่ขอมาเลย แล้วนี่คืออะไรเอ่ย ในโหระพา กินอร่อยมากขอบอกแล้วผัดกับหอยลายก็ได้ ไม่ต้องซื้อแมลงไม่มี ถ้ามีแล้วก็หาทางนี้ขึ้นไปหลายๆก็มีหลายๆก็ไม่รู้เด็ดๆปลิดทิ้งไม่ต้องกินถ้าไม่มั่นใจ นี่ผักกระสังนะคะ วิตามินซีสูง ฟรีไม่ต้องซื้อ อันนี้ก็คือคะน้าอีกแล้ว ซื้อมาสองสามครั้งนู่นกินสองสามครั้งแล้วมาปัก เพราะกำมันไม่ใหญ่หรอก ได้แค่กำหนึ่งประมาณสามสี่สามสี่ท่อนเอง แต่ว่าแต่ว่าไอ้ไอ้ลำต้นที่เราไม่ชอบกินอ่ะ ตัดได้ถึงสองลำสองท่อนเลยนะ ไม่ต้องใช้รากปักเลย นี่ไง โอ้ยนี่มันออกดอกแล้วกวางตุ้ง อย่างเดียวกัน อ้าวอันนี้ไป มันรดน้ำไปรดน้ำมาเนี่ย ตัดแบบนี้ไง รากไม่ต้องมี แล้วอย่ารดน้ำให้โดนตรงนี้มันจะเน่า มันยังไม่ตายดี ปักลงไปต่อเผื่อรอด ปักลงไปต่อนะคะ ยังไม่ตายดีเผื่อรอด แต่รู้สึกจะแห้งแล้ว นี่มันออกดอกสวยมากจริงๆจริงๆต้องตัดกินแล้วนะ ต้องตัดกินแล้วแต่ว่ากินไม่ทันอ่ะ มันเยอะอ่ะ เนี่ยกวางตุ้งแล้วกวางตุ้งอร่อยมากขอบอก มันอยู่ในชายซีมีเกี๊ยวไง เคี้ยวอร่อยเลย นี่ watercress ขอคนข้างบ้านมาปัก ไม่ไม่ไม่ถึงกับต้องขโมยขอก็ได้เขาไม่หวงหรอก อย่าฝึกนิสัยขโมยขโมยนี่ขโมยหน่อยมันจะสะสมนะ นี่มีคุณธรรมด้วย คะน้า นี่ไง นี่จะเอาให้ดูนี่ มันเป็นแบบนี้ มันเป็นฝ้า นี่ไงมันเป็นฝ้า แล้วก็ไม่มีแมลงไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ตาย เพราะเราไม่ได้กินยาฆ่าแมลง ปลูกเล่นๆใครไม่ชอบปลูกไม่เป็นไรบางคนมีตังค์ซื้อบอก มีตังค์ซื้อขี้เกียจปลูกก็เรื่องของคุณ คุณก็กินยาฆ่าแมลงไป อันนี้มิ้นท์นะคะ กิโลละเกือบร้อยนะคะ กิโลละเกือบร้อยไปซื้อมาสิบบาท แล้วก็นี่เอามาตัด หันหันประหยัดประหยัดมาปักลงไป อย่าลืมรดน้ำ คนที่ไม่มีเวลาไปซื้อสายน้ำเกลือมาก็ได้ แล้วก็เอามาหยดน้ำเอา เวลาไปต่างจังหวัดน่ะ หรือมันมีเทคนิคคุณต้องหาตาม YouTube YouTube มาใช้เป็นประโยชน์ นี่กระถางมาแล้วดินเนี่ยนะ ขอโทษ ไปหามาฟรีค่ะ อันนี้ไม่ใช่ดินข้างทาง อันนี้ดินตีนภูเขา แถวตีนภูเขามันจะดำๆหน่อย ถ้าเป็นข้างทางมันจะมีทรายด้วย นี่อันนี้เกือบตายเลยอ่ะวันนี้ มันเหี่ยวลงมาแบบนี้แล้ว ทั้งต้นเลยเลยเนี่ยงอลงมาเลย แล้วรีบรดน้ำทันมันฟื้นขึ้นมาใหม่ แต่อย่าอย่าเสี่ยง เพราะว่าปกติมันจะตายง่าย คือถ้าสมมติว่าคุณไม่รดน้ำตอนนั้นมันจะตาย อันนี้โชคดีฟุกคือมันขึ้นมาใหม่อีกรอบ ดีใจออกดอกด้วยสวยด้วย โอเค นี่คือมันเป็นผักกาดอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยตัดตรงตอมันอ่ะ ตรงตอมันไม่มีรากนะซื้อมาเขาไม่ได้เขาไม่แถมรากอยู่แล้ว กินเฉพาะข้างบนมันอ่ะ ตัดตรงช่วงตอใกล้ๆนิดเดียว ตัดนิดเดียว ประมาณเท่าไม่ถึงข้อนิ้วประมาณข้อนิ้ว อันนี้เอาไว้ทำไม เวลาเราเวลาเราไม้ลูกชิ้นน่ะไม้ก๋วยเตี๋ยวที่เขาแถมมา อย่าทิ้งเอาไว้เก็บไว้สักอันหนึ่งเอาไว้เอาเอาไว้ทำให้เป็นรู แล้วเราก็เอาไอ้พวกเนี้ยสะระนงสะระแหน่เนี่ยไอ้ผักชีเนี่ยผักชีลาวผักชีล้อมเนี่ย เนี่ยผักชีลาวนี่เขาจะแถมราก โอเค แถมรากคุณคุณก็จะได้ด้วย แถมรากนะ อันนี้คือปักเอาไว้ มันมีประโยชน์ นี่กวางตุ้ง ไม่ต้องซื้อนะ ไม่ต้องใช้รากเลย เอาก้านมันมาคล้ายๆกับ คล้ายๆกับคะน้านั่นแหละมาปักเลยแล้วเนี่ย แก้วกาแฟ ทิ้งทำไมอ่ะ ถ้ามันยังมีประโยชน์อยู่อ่ะ ไม่ต้องก่อขยะ ช่วยโลกมั่ง นี่ไงแล้วก็ไปหาดิน อันนี้ดินดินตีนภูเขา ดินตีนภูเขามันจะเป็นสีดำหน่อยปลูกอะไรก็งามนะ ไอ้พวกนี้ดินตีนภูเขาหมดเลย เนี่ย หรือจะซื้อก็ได้มาถุงละยี่สิบเองถูกจะตายไป นี่ อันนี้คือมิ้นท์โมโห กิโลตั้งเกือบร้อยอ่ะ แล้วบางทีที่แมคโครนะ ขอโทษนะแมคโคร บางทีเขาก็ไม่แบ่งอ่ะ แต่ก็ชอบไปแมคโครนะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ไปแมคโคร เพราะว่าได้โครงการรัฐคนละครึ่งเลยไม่ได้ไปแมคโคร ขอโทษนะที่ไม่ได้ไป ดีที่เขาไม่ได้แจกทุกคน คนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่ามันเป็นโครงการ นี่ไม่ได้มาล้างสมองใครนะ อย่าดราม่าการเมือง ไม่ชอบก็กดไปเลย อันนี้แค่มาบอกว่าที่เขาไม่ให้ทุกคนเพราะว่าถ้าแมคโครเจ๊งอ่ะทั่วประเทศอ่ะ พนักงานอ่ะจะอยู่ยังไง เกิดผลซวยทั้งประเทศบางครั้งคุณต้องคิดวิเคราะห์รัฐบาลดิฟังไปเรื่อยเปื่อย อันนี้คือมิ้นท์นี่ไง แล้วดีมากเลยเอามาเคี้ยวแต่ล้างให้เกลี้ยงล้างให้เกลี้ยงนะไข่พยาธินะ เอามาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวจะกลืนก็ได้ไม่กลืนก็ได้เรื่องของคุณ หรือมาทำเป็นชา นี่แก้ปากเหม็นได้ด้วย ปากจะได้ไม่เหม็นนะคะ คล้ายๆยาสีฟันเลยเคยเอาไปทำเป็นชาแล้ว คือไม่ต้องไม่ต้องแช่ให้แห้ง ตัดไปทั้งอย่างนี้เลย ต้มน้ำใส่ลงไปในน้ำเดือด ปิดกาแล้วก็ยกขึ้นแล้วมาเทกิน เหมือนกินน้ำยาสีฟันเลย ชาอะไรก็ไม่รู้ ไม่อร่อยเลย แต่ว่าคนบรูไนชอบกินนะ ดูใน YouTube นี่ไง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์